Matic พุ่งกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอบรับข่าวใหญ่จาก Polygon จะเป็นยังไง ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ขอทักทายเช้าวันพฤหัสดีๆแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดคริปโตเนี่ยกลับมาเขียวนะครับผมหลังจากที่มีการตอบรับนะครับกระแสของอ่าการประกาศตัวเลขอัตราดอกเบี้ยที่แม้ว่าจะไม่ตรงตามคาดนะครับผมสูงกว่าคาดนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังมีการปรับตัวลงนะครับผมจากช่วงการประกาศครั้งก่อนที่ผ่านมานะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับผม Bitcoin เนี่ยก็มีการปรับตัวนะครับผมสูงราวๆประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยวันนี้เนาะตามที่ต้นคลิปพูดไปแล้วนะครับผม Bitcoin ปรับแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับผมที่ปรับตัวสูงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นก็คือ Matic นั่นเองครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยวันนี้ทางผมเนี่ยเตรียมข่าวอะไรมาบ้างเนี่ยก็ไปฟังกันเลย เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับผมถือว่าเป็นข่าวใหญ่จากทาง Polygon เลยนะครับทำให้ตัว Matic เองเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมใน สอง วันที่ผ่านมาเนาะก็ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยครับผมที่ผ่านมาหรือว่าวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับทาง Polygon เนี่ยก็ได้มีการออกมาทวีตนะครับว่า ซี เค อี วี เอ็ม Mainnet เนี่ยรอบ Beta เนี่ยกำลังจะเปิดให้ใช้งานกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมหลังจากที่มีการพัฒนามายาวนานถึง สาม ปีเลยนะครับโดย ซี เค อี วี เอ็ม เนี่ยก็จะเป็น Zero Knowledge หรือว่า ซี เค Rollup นะครับผมที่จะทำให้ธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถูกลงแล้วก็ตัว ซี เค อี วี เอ็ม เนี่ยก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับผมโดยเป้าหมายเนี่ยก็คือต้องการที่จะขยายความสามารถในการ Scale up เครือข่าย Ethereum ให้มากยิ่งขึ้นและก็ดียิ่งขึ้นนะครับผมโดยทาง Polygon เองเนี่ยก็มีการอ้างว่า ซี เค วี ซี เค อี วี เอ็ม เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับ Virtual Machine ของ Ethereum เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าเครือข่ายนี้เนี่ยจะรองรับโค้ดเดียวกันกับ Ethereum นะครับผมทำให้นักพัฒนาหรือว่า Developer เนี่ยสามารถที่จะ onboard app จาก Ethereum นะครับแล้วก็ไปใช้งานบน ซี เค อี วี เอ็ม ของ Polygon ได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงส่วนสำคัญใดๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าตัว Layer ทู Network เนี่ยจะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Arbitrum เองหรือว่า Optimism เองก็ตามนะครับผมแต่ว่าในสองเชนนั้นน่ะก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยี Optimistic Rollup เป็นส่วนใหญ่นะครับผมหรือว่าเป็นเทคโนโลยี Optimistic Rollup เลยนะครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเทคโนโลยี Zero Knowledge นะครับผมหรือว่าตัว ซี เค Rollup เนี่ยที่เจ้าของเจ้าของ Ethereum เนี่ยอย่างคุณวิตาลิกเนี่ยก็มีการเคยออกมาพูดนะฮะว่าเทคโนโลยี ซี เค Rollup เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีและตนเองก็ชื่นชอบมากๆนะครับผมในปัจจุบันเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ยังขาดความเข้ากันได้กับตัวของ Ethereum นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย Polygon ก็สามารถที่จะออกแบบ ซี เค อี วี เอ็ม เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทีมงานของ Polygon เนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุนะว่า ซี เค อี วี เอ็ม เนี่ยจะเปิดให้ใช้งานแบบ Public เมื่อไหร่นะครับผมหรือว่าจะเปิดทันทีหลังจากที่ตัว Mainnet Beta เนี่ยเปิดใช้งานจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย Polygon ซี เค อี วี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ซี เค Sync หรือว่า Starknet แล้วก็ตัวของ Scroll เนี่ยก็ได้มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยนะครับผมเพื่อที่จะพัฒนา Layer ทู นะครับผมที่ทำงานบนเทคโนโลยี ซี เค ได้ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาให้สามารถรองรับกับ Ethereum ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครที่สามารถเปิดเทคโนโลยีนี้แบบ Public ได้นะครับผมก็ต้องมาดูกันว่า Polygon เนี่ยจะเปิดตัว ซี เค อี วี เอ็ม ได้ทันเป็นเจ้าแรกหรือไม่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า Polygon เองเนี่ยมีเครือข่ายที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วมี partner ที่ดีอยู่แล้วและถ้าสามารถพัฒนาตรงนี้ได้เร็วแล้วก็ได้ดีกว่ากลุ่มอื่นๆใน Layer ทู เนี่ยก็ถือว่าตัว Matic เนี่ยมีแต้มเป็นต่อที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมส่วนใครเนี่ยที่มองถึงการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ Matic เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมแต่ว่าก็ต้องไปศึกษาความเสี่ยงกันให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยก็มีการพุ่งมากว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนใครอยากจะปรับเข้าพอร์ตอะไรเนี่ยก็สามารถนำข้อมูลนี้ไปประยุกต์ใช้ส่วนตัวได้เลยนะมาต่อกันที่ข่าวถัดมานะครับผมผมขอพูดถึงพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin กันบ้างนะครับผมหลังจากที่มีการปรับตัวกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จากการเปิดตัว Bitcoin Non-Fungible Token นะครับผมหรือที่รู้จักกันในชื่อ Ordinals เนี่ยก็ได้มีการทำให้ตัว Non-Zero Bitcoin Address เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลยนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้าน address ครับผมตามรายงานของ Glassnode นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มการวิเคราะห์คริปโตนะครับได้รายงานออกมาเนาะก็โดยทางคุณแคซี่โรเดมอร์นะครับผมนักวิศวกรซอฟต์แวร์ได้มีการเปิดตัวโปรโตคอลหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่า Ordinals ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับโดย Ordinals เนี่ยก็เป็นโครงการล่าสุดนะครับที่จะนำ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเข้าสู่ Ecosystem ของ Bitcoin นะครับผมโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีโครงการแรกนะครับก็คือ Counter Party นะครับผมที่ได้มีการทดลองทำแบบนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวของ Ordinals เนี่ยก็มีการแตกต่างออกไปนะครับผมเนื่องจากว่าตัว Ordinals เองเนี่ยมีการสร้าง Digital Artifact นะครับผมของ Bitcoin บนเครือข่ายได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ประกอบแค่ JPEG เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมอาจจะไปอาจจะประกอบด้วยรูปภาพ JPEG พี ดี เอฟ เอส นะครับผมหรือว่าไฟล์วิดีโอไฟล์เกมแล้วก็ไฟล์เสียงนะครับผมโดยทางคุณโรเดโมเนี่ยก็ได้มีการสรุปเกี่ยวกับ Ordinals ไว้ว่าอ่า Digital Artifact เนี่ยสามารถที่จะสลึกสลักจารึกไว้ในซาโตชิได้นะครับผมโดยแต่ละหนึ่ง Bitcoin เนี่ยจะประกอบไปด้วยหนึ่งล้านซาโตชิใช่ไหมครับแต่ว่าตัว Digital Artifact เนี่ยจะสามารถสลักจารึกไว้ได้ในซาโตชิแต่ละตัวได้เลยนะครับผมโดยในรายงานเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับจากทาง Glassnode เนี่ยก็ได้มีการอธิบายนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับผมในรอบ สิบสี่ ปีของ Bitcoin ที่มีการใช้เพื่อที่จะเป็นวัตถุประสงค์อื่นนอกเหนือจากการโอน Bitcoin นะครับผมแล้วก็ โดย Glassnode เนี่ยก็ได้มีการอธิบายไว้ว่าสาเหตุหลักของเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดจากการที่ Ordinal เนี่ยซึ่งแทนที่จะทำหน้าที่ในการรองรับ volume ของเหรียญจำนวนมากเนี่ยครับผมแต่ว่าตัวโปรโตคอลนี้เนี่ยกลับถูกรองรับด้วยข้อมูลที่มากขึ้นแล้วก็ผู้ใช้งานใหม่ๆนะครับผมโดยสิ่งนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นได้นะครับถึงการเติบโตของรากฐานผู้ใช้งานนะครับผมแล้วก็จากการใช้งานอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปในการลงทุนแล้วก็การโอนเงิน ล่าสุดนะครับผมทาง Glassnode เนี่ยก็ได้มีการระบุว่า Ordinal เนี่ยได้มีการแข่งขันเพื่อที่จะต้องการพื้นที่บล็อกของ Bitcoin กันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะส่งผลกระทบเรื่องของค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมได้นะครับผมแต่ว่าก็จากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้มีผลนะครับผมต่อตัว block size ของ Bitcoin ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ หลังจากโปรโตคอล Ordinals เนี่ยได้มีการเปิดตัวไปนะครับผมทำให้ค่าเฉลี่ยของ Bitcoin Block Size เนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับจาก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมกะไบต์เนี่ยเป็น สามถึงสามจุดห้า เมกะไบต์ในเวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับผมหรือว่าปรับตัวขึ้นเกือบ สอง เท่าเลยนะครับผมนับได้ว่าเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลนะครับผมตั้งแต่มีการเปิดตัวปี สองพันเก้า เลยนะครับผมโดย high เดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับผมโดยค่าเฉลี่ยของ Bitcoin Block Size เนี่ยเคยอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ด เมกะไบต์จนถึง หนึ่งจุดห้า นะครับผมแต่ว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึง ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยก็ค่าเฉลี่ยของตัว Bitcoin Block Size เองเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเกิน สอง เมกะไบต์เป็นครั้งแรกนะครับผมโดยปัจจุบันนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ สองจุดสาม เมกะไบต์นะครับผมในขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เลยนะครับโดยทาง Glassnode เนี่ยก็ได้มีการอธิบายออกมาอีกนะครับว่าการถือกำเนิดของ Ordinals เนี่ยครับผมเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับผมในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin เลยโดยนวัตกรรมนี้เนี่ยจะสร้างกิจกรรมเครือข่ายต่างๆโดยปราศจากการโอนนะครับผมที่มีวัตถุประสงค์ในทางการเงินเหมือนแต่ก่อนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามองในช่วงต้นปีเลยนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยก็มีการรายงานนะครับจากทาง Cointelegraph เนี่ยก็ได้มีการรายงานว่า มีค่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นบน เอ็น เอฟ ที Transaction นะครับจาก Ordinal เนี่ยสูงกว่า หกแสน ดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหรือว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นหนทางในการทำกำไรในรูปแบบใหม่สำหรับนักสะสมหรือว่านักลงทุน เอ็น เอฟ ที ก็เป็นได้นะครับผมโดย Protocol Ordinal เนี่ยจะทำให้ Bitcoin Block Size เนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ในอนาคตเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูกันนะครับผมแล้วก็ เอ็น เอฟ ที Transaction ที่จะเกิดขึ้นบน Bitcoin เองเนี่ยจะมีมากขึ้นขนาดไหนนะก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับผมแล้ว Narrative นี้เนี่ยจะเป็นไปได้สั้นหรือยาวขนาดไหนเนี่ยก็เดี๋ยวทาง Crypto Coffee เนี่ยก็จะรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ในข่าวสุดท้ายนะครับผมผมขอพูดถึงข่าวใหญ่จากทาง Ethereum Chain บ้างละกันนะครับผมโดยในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับทาง Steakhouse Financial นะครับบริษัทที่ดูแลการเงินของ Lido เนี่ยก็ได้มีการเสนอ proposal นะครับผมโดยมีการร่างว่า Lido ดาว เนี่ยควรที่จะขายหรือ Stake Ethereum เป็นจำนวนเงิน สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือไม่นะครับผมโดยมี choice สี่ ตัวเลือกด้วยกันนะครับผมหนึ่งก็คือให้ Stake Ethereum บางส่วนนะครับผมไปอยู่บน Lido นะครับผมซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของ Lido Stake Ethereum หรือว่าที่เพื่อนๆรู้จักกันดีในนามว่า เอส ที Ethereum นะครับผมโดย choice ที่สองเนี่ยก็คือให้ Stake ทั้งหมดเลยอยู่บน Lido เช่นเดียวกันในรูป เอส ที Ethereum นะครับผมแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งเลยเนี่ยก็คือให้ Lido ดาว เนี่ยแลกบางส่วนนะครับผมมาเป็น Stablecoin นะครับผมแล้ว choice สุดท้ายเนี่ยก็คือให้ Lido ดาว เนี่ยแลกทั้งหมดนะครับผม สามสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ย ของ Ethereum เนี่ยให้เป็น Stablecoin ทั้งหมดเลยนะครับผมโดยข้อเสนอนี้เนี่ยก็ได้ถูกร่างขึ้นมาหลังจากที่ ระบบการถอนเงิน Ethereum Staking เนี่ยจะเปิดให้ใช้งานผ่าน Ethereum Shanghai Mainnet ที่กำลังจะอัปเกรดเร็วๆนี้นะครับผมซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้แหละครับในช่วงประมาณเดือนสี่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมแม้ว่าการเปลี่ยน Ethereum เป็น Staked Ethereum หรือว่า เอส ที Ethereum เนี่ยจะทำให้ได้รับผลประโยชน์นะครับผมของโปรโตคอลมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าทาง DAO เนี่ยกลับคิดเห็นต่างกันนะครับผมโดยทาง DAO เนี่ยก็มีการกังวลนะครับว่า Ethereum ที่ stake ไว้เนี่ยอาจจะทำให้มีการเสี่ยงในกรณีที่ Ethereum ไม่เพียงพอในเวลาที่ต้องการนะครับผมแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ยทาง Steakhouse Financial เนี่ยก็มองว่าอาจจะจำเป็นที่จะต้อง swap Ethereum มาเป็น stablecoin เพื่อที่จะรับมือในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน แล้วก็ได้มีการเสริมอีกด้วยนะครับว่า Lido DAO เนี่ย Info ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพัน เอส ที Ethereum ต่อเดือนนะครับผมโดย DAO เองเนี่ยก็มีรายได้ หนึ่งจุดสาม ล้านดอลลาร์ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะครับผมแล้วก็ราคาของ Ethereum เนี่ยก็อยู่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อ อี ที เอช แล้วก็ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อ อี ที เอช มาหลายเดือนแล้วนะครับผมด้วยตัวเลขเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานในแต่ละเดือนนะครับผมของทาง Lido DAO เนาะสุดท้ายนะครับผม Community เนี่ยก็ยังลังเลอยู่นะครับผมว่าคุ้มไหมนะที่จะเปลี่ยน เอส ที Ethereum เนี่ยให้มันเป็น Stablecoin นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า proposal ตัวนี้เนี่ยจะผ่านไหมแล้วก็จะจบยังไงนะครับผมถ้าสุดท้ายเนี่ยทาง Lido DAO เนี่ยมีการเลือก choice ให้เปลี่ยน Ethereum ทั้งหมด สามสิบ ล้านดอลลาร์ให้มันเป็น Stablecoin เองเนี่ยครับผมตรงนี้เนี่ยก็ทางผมเนี่ยก็คิดว่าคงจะเกิดแรงเทขายเข้าสู่ตลาดนะครับผมในระยะสั้นนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนักลงทุนหลายๆท่านที่ถือ Ethereum อยู่เนี่ยก็ควรที่จะติดตามข่าวสารนี้ดีๆแล้วกันนะครับผมหรือว่าถ้าหากท่านไม่มีเวลาติดตามเนี่ยก็สามารถที่จะมาติดตามช่อง Crypto Coffee รายการดีๆแบบนี้ได้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้านักลงทุนท่านใดที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตามรายการ Crypto Coffee เนี่ยก็สามารถติดตามได้ทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Cryptomind Group เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะดูย้อนหลังเนี่ยก็สามารถไปดูในที่สามารถไปดูใน playlist Crypto Coffee ได้เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับผมใครที่มีเวลานะครับช่วง สองทุ่มตรงนะครับจะมีรายการ Merkle Insight Special อี พี เกิดขึ้นนะครับผมก็คือหัวข้อแจกโพยเหรียญคริปโตกลุ่มไหนจะมาแรงสุดในปีนี้นะครับพร้อมเคล็ดลับลงทุนอย่างไรให้ปังกับคุณ A Coinman นะครับผมโดยวันนี้เนี่ยแขกสุดพิเศษของเราเนี่ยก็คือคุณ A คุณอัครเดชเดี่ยวพาณิชย์นะครับ ซี อี โอ Merkle Capital แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Coinman ด้วยนะครับผมก็จะมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะครับผมว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยมีผมกับคุณวิสรุตโภชนา Fund Manager จากทาง Merkle Capital เช่นเดียวกันนะครับที่จะมาเป็นผู้สัมภาษณ์และก็ผู้ดำเนินรายการนะครับผมก็หากใครมีเวลาช่วงสองทุ่มเนี่ยก็เชิญเข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาแชร์ไอเดียหรือว่ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกผมได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาจนมากเกินไปนะครับผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแน็กวรเมธสวัสดีครับ